บานาบี หมีอ้วนกลมตัวน้อยกำลังนั่งอยู่ที่ขอบป่าที่คุ้นเคย โดยจ้องมองไปที่แผนที่ อียิปต์โบราณที่ขาดรุ่งริ่ง แสงแดดส่องสว่างให้กับภาพวาดหลากสีสันของพีระมิดและฟาโรห์ปลุกความฝันในการผจญภัยในใจของบานาบีให้ตื่นขึ้น
เอาล่ะ ฉันพร้อมแล้ว ไปท่องเที่ยวและผจญภัยที่อียิปต์กันดีกว่า ฉันอดใจไม่ไหวแล้ว
ภายใต้แสงแดดที่แผดเผาไม่หยุด บานาบีเดินอย่างเหน็ดเหนื่อยผ่านทะเลทรายอียิปต์อันกว้างใหญ่ ขนของเขาชุ่มไปด้วยเหงื่อ
เจ้าหมีน้อย เจ้ามาทำอะไรที่นี่จะไปไหนเราไปด้วยกันไหม เราชื่อเฟนเนกนะ
ว้าว มันช่างกว้างใหญ่เหลือเกิน เราจะต้องไปให้ถึงให้ได้ เฟนเนก เราต้องข้ามแม่น้ำนี้ไป เราจะทำอย่างไรดี เรามาช่วยคิดหาวิธีกันไหม
สวัสดีนักเดินทางทุกท่าน ฉันชื่อโซเบก คุณอยากขี่หลังฉันไหม ฉันพาพวกเธอ ข้ามแม่น้ำนี้ไปได้นะ
มันเป็นการผจญภัย คุณโซเบะ เราไว้ใจคุณนะ หวังว่าพวกเราจะถึงที่หมายอย่างปลอดภัย
บานาบี เฟนเนก และโซเบก ผจญภัยเข้าไปในพีระมิดโบราณที่รายล้อมไปด้วยเงา และเสียงสะท้อนจากอดีต
ว้าว มันช่างตื่นตาตื่นใจเหลือเกิน มันน่าอัศจรรย์มากๆเลย ไม่น่าเชื่อว่าเราจะมาถึงที่นี่ งานศิลปะที่งดงามบอกเล่าเรื่องราวของฟาโรห์ปลุกความรู้สึกเกรงขามในใจฉันมากๆเลย เพื่อนๆวันนี้ฉันรู้สึกสนุกมากๆเลย ฉันดีใจนะ ที่เราได้มาพบกัน และเป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน
ดวงอาทิตย์ตกใต้ขอบฟ้า ทอดเงาลงมาเป็นแนวยาว และบานาบีกำลังนึกถึงการเดินทางของเขา บานาบีเข้าใจว่าการผจญภัยที่แท้จริงนั้นอยู่ที่ความสามัคคี มิตรภาพและความอดทน บานาบียิ้มด้วยความขอบคุณสำหรับการเดินทาง มันเหมือนเป็นของขวัญที่ไม่คาดฝัน บานาบีมีความสุขมาก